อืมสวัสดีครับท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่ นี่ครับ อาจารย์เขาก็ขึ้นมาแล้วครับ อืม วันนี้เขาจะขึ้นมะพร้าวครับ เอาไปแกงบักมี่ครับ จะได้สำเร็จไหมครับ แกงบักมี่ คือขนุนครับ ขนุนอ่อน นะ จะได้สักกี่ลูกครับท่านผู้ชม มารับชมกัน แกงบักมี่ จะได้สักกี่ลูกพอแกงไหมโอ้ยพอครับท่านผู้ชม พอกินพออยู่ แกงบักมี่ครับ จะเอาไปแกงบักมี่จะได้สักกี่ลูกจะพอแกงไหมอาจารย์บอกไม่พอครับ อาจารย์บอกขึ้นอีกครับ อาจารย์เขาไม่พอ เอาอีก เอาอีกครับอาจารย์บอก เอาอีกครับ อืม ขาดแล้วครับท่านผู้ชม อือหือ ขาดแล้วครับ อันนี้สิ ขาดแล้วครับท่านผู้ชม ขาดแล้วครับ แถบนี้ไม่ได้เหรอ อันใหญ่อะ เออ แล้วลงน้ำลูกดิ ผมว่ามันได้นะ ก็ดูว่านุ่นลอยป่อเลย น่ะ โอ้โหย น่ะ เอามาเฮ้ยจาน เอามา ใช่น่าจะใช่นะใช่เปล่าใช่พี่เหรอดูก่อน เฮ้ยมันต้องอันหนึ่งเลย เฮ้ยมันต้องอีกอันหนึ่งที่มันต้องได้ดิ เฮ้ย แถบนู้นนะ ได้ไหมนะ อุ้ย เดี๋ยว งั้นเอาไว้ก่อนจาน